We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลภูเก็ต
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
น่ากินมาก โอเคโอเคชินวามาร์เก็ตนะคะ เป็นครั้งแรกที่มา
Fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die, so come and fly.
อืม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ทุกคนมันดีมาก
We're climbing, we're soaring.
ตอนนี้เรากลับมาที่ตลาดเดิมนะคะ เข้าป่า ป่าคือสวยอ่ะ ก็กลับมาที่ตลาดเดิมยังไม่อยู่เหรอคะ อ้าว ขอบคุณค่ะ
Something's gonna bring the change.
แสงดีนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ จ่ายแล้วใช่ไหมคะ เราให้ ไม่
ได้แล้วจะให้เค้กกิน
ไม่เอาเราให้เอามือมาเลย เราให้ เราให้ เอาไปกินกับเพื่อน
เพื่ออะไรกัน ใส่ถุงนะลูก
ค่ะ ถ้าใส่ถ้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งสั่งยำ
มันมีกี่ดอก
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
เดี๋ยวเราประกันแล้ว
กี่ดอก
น่ากินมาก แต่ให้เยอะนะแปดสิบ หวานดีเนาะ
จริงเหรอ
หวาน อร่อยจริง ไม่โม้รับประกันจากเดีย อืม
ไม่นอนคือกิน
อืม อร่อย ไม่ใส่แว่นก็เท่นะ เฮ้ยเท่ว่ะ ต้องซื้อไหมเนี่ย
วันนี้
เออ ซื้อในเซ็นทรัลไปเดินกันไหม
ไปด้วยไหน
เดิน เดินไปเล่นไป เดินไปกินไป โมจิดีกว่า
ไดฟุกุ
เออ ในคุกุถามมา อาจจะคิดถึงกันไป สีสวยนะเนี่ย อะไร เรียกว่า มันเป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่ อืม ถ้าไม่อร่อยเราไม่พูดนะเเนี่ย ต่อไปนะคะเราจะมากินซูชิ แล้ววากิว ดู ได้อยู่ แปลว่าอะไร
แปลว่าไม่ได้
<laughs> ค่ะก็ยังไม่จองคิดว่าเครื่องบินแหละ
คือทุกวันนะคะ เราจะต้องสแกนหมอชนะที่เคาน์เตอร์โรงแรมสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บู
วันที่สองค่ะเราก็สั่งมาอันนี้เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง หมดเนี่ยเจ็ดสิบบาทเองถูกมาก ดูซอมบี้เลย <laughs> ก็นี่นะคะเราซื้อโดนัทมาหกแถมหกแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้น เราคือเราลืมเรานึกว่ามันแค่หกชิ้น Oh my god กินกันให้เบาหวานกำเริบไปเลยเป็นอันที่เราชอบนะคะเนี่ย ฮัลโหลเอาดีเอาดีเหอะ อื้อหือ
You don't understand. You don't know.
Isn't anywhere else. I know you want to get away.
โอ้ อะไรอ่ะ เดีย ทำไม เฮ้ยทุกคนจะวันเกิดเราแล้วมาเขาดาวกันมาเขาดาวเขาดาวเขาดาวเราจะสิบเก้าแล้วเราจะสิบเก้าแล้วเจ็ด หก เราสิบเก้าแล้วค่ะทุกคนอายุสิบเก้าแล้วไม่จริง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 อ่ะดูหัวเราะดูหน้าเราะกลมดิกเลยมื้อนี้นะคะลูกชิ้นทอดตำกุ้งแล้วก็ข้าวโพดนะคะตำไทย นี่แล้วก็มีชานมไข่มุกอร่อยมากชาพยอมนะคะชอบที่สุด ชาพยอมคือยืนหนึ่งในใจเลิศ ส้มตำทุกคนส้มตำคือดีมากงงว่าที่อะไรขนาดนี้แล้วชาพยอมคือแบบคือเลิศกลมกล่อมแล้วก็ลูก ไข่มุกนี่โอ้โหนึบหนาบเจ็ดสิบบาทได้เยอะมากเลยนี่ข้าวโพดกุ้งสด อืมเดี๋ยวมากินลูกชิ้นทอดนี่เนาะ จิ้ม แตงกวานิดนึง อืมดูเดี๋ยวไปกินต่อแล้ว ดูสภาพร้อนนะคะ หวีแล้วนะ แต่ผมมันแห้งค่ะทุกเพื่อนใจนะอันนี้มันล้อปูผ้านะคะทุกคนก็คือวันนี้กินส้มตำกุ้งสดตำข้าวโพดแล้วก็ อันนี้เป็นปลาหมึกกะเพราปลาหมึกกุ้งทำไมมันน้อยจัง นี่ก็น้ำจิ้มเมื่อวานก็โกโก้นะคะ สั่งไข่มุกไม่มีไข่มุกฮัลโหลโกรธนะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภูเก็ตใช่ไหมเดี๋ยวรอนะคะจะไปทำผมเออตอนนี้อยู่โรงแรมบาบ้าเฮาส์นะคะที่เคยรีวิวไปที่ภูเก็ตโครงการแซนด์บ็อกซ์แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปทำผม ตัดสั้นก็น่ารักอยู่ ก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรสีทองแหละชอบสีทองไม่รู้มันจะเป็นยังไงหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ปกติเราสวยเอ๊ะไม่ได้สวยกว่าเดิมหรือเปล่าหรือมันจะสวยมากเอ๊ะถึงเวลาย้อม เสียดายผมอะโอเคเจอกันค่ะ สั่งโกโก้ได้ชาเย็น ว้าว
สวัสดีค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ เอส ดับเบิลยู Salon นะคะ
ใช่ค่ะร้านทำผมสวยเวอร์สวยเวอร์ค่ะชอบบริการดีมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ สวยเลยค่ะ จ้าบ๊ายบาย
ไม่แพงด้วยบ๊ายบาย ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนาคานะคะไม่ชินกับตัวเองมากๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ซึ่งตลาดชัวร์คือมันปิด <laughs> แต่ตลาดนาคานะคือเปิด ได้มาแล้วนะคะเสบียงไว้กินวันแบบพอต่อไป ในกล้องมันเหลืองเกินอ่ะ <laughs> มันไม่ได้เหลืองขนาดนั้นนะผมอะไม่ต้องตกใจนะทุกคนเอ๊ะบางทีก็คิดนะว่าเอ้ยหรือจริงๆเราเป็นฝรั่งไลฟ์สด ไปซื้อผัดไทยมาแล้วก็มี นี่กล้วยเชื่อมเอ้ยกล้วยอะไร มันคือกล้วยอันเนี้ย กล้วยน้ำว้าเอ้ยไม่ใช่กล้วยปิ้งเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้อะ <laughs> ก็มีซูชิแล้วก็มีหม่าล่าไม้จะกินไปแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้มันคล้ายๆบาลายาดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะจางลงไปเพราะว่าเราเติมโคนใช่ไหมแล้วมันก็จะหายไปนะคะเฮ้ยคือชอบมากอ่ะชอบมากอ่ะทุกคน ฮัลโหลทุกคนเรื่องมีอยู่ว่าคือเมื่อเช้าเราก็นอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีคนโทรมาคือมันตื่นแล้วแหละแต่สลืมสลือเราก็เอ๊ะทำไมโทรมาเรามีนัดตอนเที่ยงแล้วตอนโทรมามันเที่ยงพอดีเราก็คิดว่าเพื่อนโทรมาปลุกเพราะว่ามีนัดกับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ไอเราก็ตอบไปเลยนะว่าเออตื่นเขาเขาก็โทรมาโทรมาก็สายก็โทรมาโทรมาโทรมาแล้วก็อ่ะรับ สักพักเค้กมาส่งแล้วครับ แล้วเราก็ เค้ก สั่งตอนไหนวะเออเออต้องต้องลงไปเอาเหรอคะ แล้วก็เรายังไม่ได้แกะนะคะจะมาแกะของเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่ง present งานเสร็จ นี่ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงปะไหนดูซิจะเป็นรสอะไรช็อกโกแลตหรือเปล่าฉันเนี่ยรักช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจกินนูเทลล่าแทนข้าวได้คิดเอาละกันครับนอนๆนี่แหละนะคะสภาพผู้หญิงเพิ่งตื่นเราจะสวยเยอะไปทำไมคะแต่คนอื่นอิจฉานะคะเอ๊ะมีปิดมีปิดอุ๊ยเพิ่งตระหนักเค้กช็อกโกแลตฉันชอบฉันรักเลิศปัง
The Advisor ว่าแล้ว ว่าแล้วนี่เค้กน่ากินมากค่ะเพื่อนๆเราว่าแล้วเพราะอะไรรู้ไหมพี่นัทที่เป็นสปอนเซอร์เราที่ติดต่อคุยกับเราสปอนเซอร์เขาสปอนเซอร์เราหลายคลิปมากนับกี่คลิปแล้วไม่รู้เยอะมากเขาทักมาขอเบอร์แปลกๆนะคะมีพิรุธฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่โทรมาหรอกแต่เดี๋ยวดึกๆโทรไปแล้วก็ หลงโทรมาหรือเปล่าขอบคุณนะคะพี่นาขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ๆ The Advisor ทุกคนเลยนะที่เอ็นดูเรามากนะคะทำให้เรามีค่าขนมกินนะคะ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆนะคะคือพี่นันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญมากที่แบบพี่เขาก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมนอนศิษย์เก่าเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วล้อเรื่องบังเอิญกว่านั้นคืออะไรปะช่วงโควิดแรกๆอะล้อกลับล้อกลับไทยไปล้อก็ไปกินข้าวร้านหนึ่งเลยแล้วล้อก็มองไปนอกร้าน หน้าเหมือนพี่นัทล้อคิดอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นแม่เราก็เลยทักไปถามพี่นัทคะหนูเหมือนเห็นพี่นัทเลยค่ะ ใช่พี่นัทหรือเปล่าพี่พี่มาแถวร้านนี้หรือเปล่าเขาบอกพี่เขาเหมือนเห็นหนูแต่ว่าตอนนั้นพี่สายตาสั้นพี่เขาแบบหลีตาแบบเหมือนคนสายตาสั้นนะซึ่งเราก็เป็นแบบแบบ เออแต่ทีนี้พี่เขาก็บอกว่าพี่เขาไม่แน่ใจมันก็แบบอยู่อยู่ไกลกันนิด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 อะเอ๊ะหรือโลกกลมขอบคุณมากเลยนะคะเราซึ้งใจมากค่ะเราชอบอะ อยากกินเลยอะเดี๋ยวจะกินให้หมดนะคะบอกเลยจะกินให้หมดไม่แบ่งใครด้วย มีใครให้แบ่งก่อนฮะมีใครให้แบ่งก่อนอยู่คนเดียว แม่บ้านเหรอ ไม่ไม่แบ่งจะกินให้หมดอ่ะฝากโฆษณาให้เลยใครที่แบบอยากเรียน จี อี ดี นะแนะนำที่ The Advisor เลยเพราะว่าเขามีทางลัดให้นะคะถ้าเรามีทางลัดเนี่ยก็คือเราจะไปสู่เส้นชัยได้ไวมากขึ้นค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเค้กคือน่ากินมากเราว่าพี่นัทต้องรู้แน่เลยว่าเราชอบช็อกโกแลตเพราะเราโพสต์กินแต่นิวเทลล่าใน ไอ จี เลย
ทุกคนคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเสียเวลาเฮ้เสียเวลาค่ะเสียเวลาเฮ้เสียเวลาเฮ้ ไหนชิมสิ ละมุนมากไม่หวานไปคือเป็นเค้กที่ perfect มากอันนี้คืออร่อยจริงๆนะทุกคนอร่อยเกินเกินไป อืมความฝันเหรอคืออะไรรู้ปะคือการกินเค้กทั้งก้อนคนเดียววันนี้มันสำเร็จแล้วค่ะมันอร่อยอ่ะ อือหือ เซอร์ไพรส์ว่าเซอร์ไพรส์แล้วอร่อยอีก เหมือนกระรอกทำทำโครงเลย <laughs> เราก็เดาคือเราอัพโหลดคลิปที่เรารีวิวโรงแรมบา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 เฮาส์ใช่ปะเราว่าเอเจนซี่ต้องเอาที่อยู่โรงแรมมาจากคลิปนั้นแน่นอนใช่ไหมคะหนูรู้นะคะ
ดูอันนี้คือเรากิน ไม่ถึงวันโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ลูกชิ้นทอด ยำอันนี้เป็นกุ้งสดไข่แดงเค็มแล้วก็ข้าวโพดนะคะ
ก็นี่จะเอ่อโกโก้ไข่มุกอุ้ย ไข่มุกอยู่ข้างบนนะสั่ง Grab มา สำหรับนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ